สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เวลาที่เราพูดถึงอาหารแมวใช่ไหมคะ อาหารแมวเขาก็จะมีแบ่งเป็นเกรดนะคะ เอ่อ เกรด standard เกรดพรีเมียม เกรด holistic หรือว่าเกรด grain free นั่นเอง ซึ่งเกรด grain free นะคะ วัตถุดิบที่เอามาทำอาหารแมวเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่เกรดเดียวกับของคนเลยนะคะ แต่เขาจะไม่มีพวกธัญพืชผสมอยู่เลยนะคะ ซึ่งมันก็เกิดคำถามที่ว่าแมวเหมียวของเราเนี่ยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยจำเป็นต้องทานอาหารที่ไม่มีธัญพืชเลยหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วนะคะ ประโยชน์ของธัญพืชเนี่ยเขาก็จะอยู่ในเรื่องของพวกโปรตีนนะคะ หรือว่าคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ แต่น้องเหมียวบางตัวนะคะ เพื่อนๆเวลาทานอาหารสูตรทั่วไปเนี่ยเขาแพ้พวก เอ่อ ธัญพืชนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เขาป่วยหรือว่ามีอาการตามร่างกายอย่างเช่นมีอาการคันนะคะ ขนร่วงนะ แล้วก็แบบมีผิวหนังอักเสบ ผิวหนังเป็นสะเก็ดนะคะ ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ ชาจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไปพบสัตวแพทย์นะคะ ให้สัตวแพทย์ช่วยวินิจฉัยให้นะคะว่าน้องเหมียวของเราเนี่ยแพ้ธัญพืชหรือเปล่าค่ะ วันนี้นะคะ ชาก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับอาหารแมวนะคะ ที่เป็น grain free ค่ะ หรือว่าปราศจากธัญพืชนั่นเองนะคะ จะมีแบรนด์ตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แบรนด์แรกเลยนะคะ ที่ชาอยากจะแนะนำนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆ Clover ค่ะตัวนี้ แบรนด์ Clover นะคะ เขาก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ Ultra นะคะ Holistic ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเกรดอาหารแมวที่ดีที่สุดนะคะ ซึ่งปราศจากธัญพืชด้วยค่ะ เวลาที่เรานึกถึงแบรนด์ Clover นะคะ ก็คือโซเดียมเขาเนี่ยจะค่อนข้างต่ำค่ะ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะหมดปัญหาพวกเรื่อง อ่า พวกโรคไตนะคะ หรือว่าโรคนิ่วนั่นเองนอกจากนี้เขายังมีพวกโอเมก้าสาม แล้วก็โอเมก้าหกนะคะ ที่ช่วยบำรุงขนแล้วก็ผิวหนัง และยังช่วยขับก้อนขนในสูตรเดียวเลยนะคะ ตัวนี้ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีสารสกัดจากยักษ์ค่าค่ะเพื่อนๆ ที่จะไปช่วยลดแอมโมเนียนะคะ ที่ก่อให้เกิดกลิ่นในปัสสาวะหรือว่าอุจจาระนั่นเอง เรียกง่ายๆเลยนะคะ ว่าสูตรนี้กินแล้วช่วยควบคุมกลิ่นการขับถ่ายของน้องๆนะคะ เขาก็ยังมีกรดอะมิโนตัวหนึ่งนะคะ ที่สำคัญต่อน้องแมวมากๆนะคะ แต่ว่าร่างกายแมวเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างเองได้นะคะ เราก็จะต้องให้เสริมเข้าไปนะคะ ทอรินเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของพวกกล้ามเนื้อหัวใจ การมองเห็น ระบบสืบพันธุ์ หรือว่าการตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ เขายังมี พรีไบโอติกค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหารนะคะ คือถ้าทานอาหารตัว Clover นี้แล้วนะ เขาก็จะมีการขับถ่ายที่เป็นก้อนด้วยนะคะ Clover นะคะ จริงๆแล้วอาหารตัวนี้นะ เขาก็จะทานได้ตั้งแต่น้องแมวอายุ สอง เดือนเลยนะคะ แล้วก็โปรตีนเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไขมันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าเนาะว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ออกมาเนี่ยข้างในเขาจะมีอยู่ สองถุงด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย Clover นะคะ เขาจะทำออกมาสองสูตรนะคะ ในถุงเดียวนะคะ ก็คือมีสูตรที่เป็นตัว Salmon Sweet Potato หรือว่าตัวมันหวานนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันหวานเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นแหล่งสารของการต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของพวกโรคมะเร็งนั่นเอง คือจริงๆแล้วชาไม่ค่อยเห็นอาหารที่มีผสมมันหวานมานะคะ ตัวนี้ซึ่งชาว่ามันดีมากๆเลยตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสูตรไก่แล้วก็ทูน่านะคะ ตัวนี้ คือเขาแยกออกมาทั้งสองสูตรเลย ซึ่งวัตถุดิบที่เอามาทำในอาหารแมว Clover นี้นะคะ เขาบอกเลยค่ะว่าเขาใช้วัตถุดิบเนี่ยแบบเกรดพรีเมียมเลย อย่างไก่นะคะ ก็จะเป็นไก่พรีเมียมนะคะ ถ้าแซลมอนเนี่ยก็จะเป็นแซลมอนจากฝรั่งเศสนะคะ ส่วนในตัวของทูน่าเนี่ยจะต้องเป็นสายพันธุ์ Western และเกาหลีเท่านั้นด้วย โห ฟังแล้วเนี่ยเหมือนกับกำลังขึ้นภัตตาคารอาหารเลยนะคะ จริงๆแล้ว รู้ไหมคะว่าแบรนด์ตัวเนี้ยเขามีความสนุกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตรงนี้เลยเขาจะเขียนว่า mix by you นะคะ คือเราเนี่ยสามารถที่จะ mix อาหารให้กับน้องเหมียวเราได้ด้วยนะคะ ก็คือโดยที่แบรนด์เนี่ยเขาคิดมาให้แล้วนะคะ สามสูตรเด็ดๆเลย คือสูตรแรกเนี่ยถ้าเพื่อนๆให้ไก่นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวสูตรไก่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นสูตรแซลมอนกับมันหวานเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือให้อย่างละครึ่งๆนั่นเองเขาบอกว่าน้องเหมียวเนี่ยจะได้รับประทานอาหารรสชาติราวกับ Surf and Turf ค่ะ นั่นก็คือเหมือนพวกแบบได้กินซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆพร้อมกับสเต็กเนื้อแดง เฮ้ยฟังแล้วมันแบบน่ากินมากๆเลย แต่ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สองดีกว่าค่ะ สูตรที่สองนะคะ คือไก่กับทูน่าเนี่ยให้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ให้แซลมอนเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้เขาบอกเลยว่าน้องเหมียวเนี่ยจะได้รสชาติราวกับ Mediterranean Grill โอ้โห ฟังแล้วเริ่มอยากรู้แล้วนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ แต่ยังไม่พออีกนะคะ เรายังมีอีกสูตรหนึ่งค่ะ นั่นก็คือใช้แซลมอนนะคะ แล้วก็มันหวานเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ให้ไก่กับทูน่าเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูตรเนี้ยเขาบอกว่าน้องเหมียวจะได้รับรสชาติเหมือนกับ Paris Smoked Salmon ค่ะ ฟังกันสามสูตรแล้วนะ คือเริ่มอยากรู้แล้วนะคะว่าหน้าตาอาหารเนี่ยข้างในมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า มาดูตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Salmon and Sweet Potato หรือว่ามันหวานนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เขาก็จะเป็นลักษณะเหมือนใบ Clover นะคะ นี่ เล็กก็เล็กประมาณนี้เลย เห็นไหมคะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ เป็นแบบกิมมิคเล็กๆเลย อีกตัวหนึ่งนะคะ ไก่แล้วก็ทูน่านะคะ ในส่วนของไก่และทูน่านะคะ หน้าตาอาหารเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ คือจริงๆเม็ดเล็กมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวลองเทียบกับสูตรที่เป็น เอ่อ แซลมอน นี่ค่ะ ลักษณะใบของแซลมอนจะใหญ่กว่าด้วย เห็นไหมเอ่ย นี่ กินเหรอ จริงๆมีความแรงของกลิ่นอยู่นะคะ ซึ่งชาวว่ามันดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะไปช่วยกระตุ้นความอยากอาหาร หรือว่าดึงดูดให้น้องเหมียวเนี่ยมาทานอาหารได้ค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ตัวนี้ แบรนด์ถัดมานะคะ ที่อยากจะพูดถึงในเรื่องของ grain free นะคะ ตัวนี้นั่นก็คือน้อง นีทพลัส นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลาที่เรานึกถึง นีทพลัส นะคะ ก็คือเราจะนึกถึงโซเดียมค่ะ คือโซเดียมของ นีทพลัส เนี่ยค่อนข้างต่ำนะคะ ไม่เค็มเลยนะ แล้วก็น้องแมวที่ทานยากนะคะ เขาก็ยังยอมทานอาหารตัวนี้นะ ที่สำคัญเนี่ยเขายังช่วยลดปัญหาขนร่วงได้อย่างเห็นผลด้วยนะคะ หลักๆสามอย่างเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่ขึ้นมาเสมอเลยนะคะ เวลาที่นึกถึง นีทพลัส แต่นอกจากนั้นแล้วนะคะ เขายังช่วยในการลดกลิ่นมูลสัตว์ด้วยนะคะ หรือว่าลดกลิ่นการขับถ่ายของเจ้าเหมียวนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่เด่นๆคือปัญหาน้องแมวนะคะ ที่มีปัญหาขี้ตาแฉะหรือคราบน้ำตานะคะ ทาน นีทพลัส แล้วเนี่ยก็ช่วยทำให้อาการเหล่านั้นเนี่ยบรรเทาลงหรือหายไปได้ด้วยนะ นอกจากนี้นะคะ เขายังช่วยขับก้อนขนนะคะ หรือในเรื่อง Hairball Control ด้วย คือกินตัวนี้ก็จะไปช่วยสลายก้อนขนที่อยู่ในลำไส้หรือว่าในกระเพาะอาหารของน้องเหมียวด้วยนะคะ ให้ขับถ่ายออกมาทางอุจจาระนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะทาง นีทพลัส เนี่ยเขาก็ออกมาทั้งหมด สี่ สูตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรแรกกันเลยดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสูตร Kitten and Adult นะคะ แถบก็จะเป็นแถบสีน้ำตาลตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะคือน้องเหมียวเนี่ยอายุตั้งแต่ สี่ เดือนก็สามารถทานได้แล้วนะคะ ซึ่งโปรตีนเขาจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไขมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเม็ดข้างในกันนะคะ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเม็ดไม่ใหญ่มากนะคะ เล็กๆแบบนี้ เห็นไหมคะ สูตรตัวนี้นะคะ เขาเป็นสูตรแรกที่ทำออกมานะคะ แล้วก็ตอบโจทย์น้องปัญหาน้องแมวหลายๆด้านนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องความเค็มแล้วก็ขนร่วงนะคะ คือพอสูตรนี้มันดังมากๆนะคะ เขาก็เลยผลิตสูตรต่อไปออกมานะคะ สูตรต่อมานะคะ นั่นก็คือ Baby and Mother นะคะ ตัวนี้นะคะ เขาจะเพิ่มโปรตีนเข้ามานะคะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไขมันอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของพวก ลดขนร่วงบำรุงขนแล้วนะคะ ลดความเค็มแล้วนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเพิ่มมาพวกมีวิตามินนะคะ แคลเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็ตัวสารทอรีนด้วยค่ะ ตัวนี้เม็ดเขาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เม็ดแบบเล็กมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เล็กมากๆเลย ซึ่งเขาบอกว่าสูตรนี้นะคะ น้องแมวสองเดือนนะคะ ก็สามารถทานสูตรนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวชาลองเทียบกับสูตรเมื่อกี้ให้ดูเนาะ นี่ค่ะ สูตรนี้จะเป็นตัวสีน้ำตาลนะคะ คือ Kitten and Adult ตัวนี้จะเป็น Baby and Mother นะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ ตัวต่อมานะคะ นั่นก็คือสูตรนี้เลยค่ะ Tuna and Salmon นะคะ ตัวนี้นะคะ เขาจะมีโปรตีนอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไขมันอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้วยความที่เขาทำจากปลาล้วนๆเลยนะคะ มันเลยมีโอเมก้าสูง ช่วยบำรุงขนได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วที่สำคัญนะคะ มันย่อยง่ายด้วยค่ะ เพราะว่าทำจากเนื้อปลา ก็จะเหมาะสำหรับน้องแมวบ้านไหนนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องระบบทางเดินอาหารนะคะ หรือว่ามีอาการแบบท้องอืดบ่อยหรือว่าย่อยยากนะคะ ก็จะแนะนำสูตรนี้เลยค่ะ สูตรสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสูตรของตัวซีเนียร์หรือว่าสูตรแมวแก่นั่นเอง ก็จะเหมาะสำหรับน้องเหมียวนะคะ ที่อายุ เจ็ด ปีขึ้นไปนะคะ สูตรนี้นะคะ เขาจะลดโปรตีนลงนะคะ ซึ่งสูตรซีเนียร์นะคะ เขาจะลดภาวะการอ้วนเกินไปค่ะ แล้วก็ช่วยลดไขมันในเลือดด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ยังช่วยบำรุงในเรื่องของพวกข้อต่อแล้วก็บำรุงกระดูกด้วยนะคะ เพราะว่าแมวแก่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะพบปัญหามีปัญหาในเรื่องของข้อต่อแล้วก็กระดูกเลยค่ะเป็นไงกันบ้างคะทั้งสองแบรนด์ ซึ่งทั้งสองแบรนด์เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ดังมากๆนะคะสำหรับสูตร grain free นะคะ ซึ่งใครๆเนี่ยก็อยากจะลองนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบที่เอามาทำอย่างที่บอกเนาะเป็นเกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลย เพื่อนๆนะคะ ท่านใดที่อยากลองก็ไปหามาลองกันได้นะคะ แล้วอย่าลืมมาบอกชาด้วยนะคะว่าน้องๆกินแล้วเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับวันนี้ชาลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ